สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ก็เริ่มงวดเข้ามาทุกทีนะครับ ในเรื่องของสสจิรัฏฐ์ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีข่าวอย่างต่อเรื่องมานานมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับหนีทหารไม่หนีทหาร จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเลย ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เพราะคุณจิรัฏฐ์ไม่ได้ผิดอะไรเลย จะหนีทหารหรือไม่หนีทหาร พออายุ30มันก็ พ้นโทษแล้วล่ะ มันก็หมดอายุความแล้วไง เข้าใจปะมันก็ไม่มีอะไรเลย จะหนีหรือไม่หนีจะหนีหรือไม่หนี อ่ะปรากฏว่า คุณจิรัฏฐ์ก็เอาใบสด43มาโชว์ ว่ามันมี โอ้โห คราวนี้ก็มีคนไปค้น ไป หาข้อมูลมา ว่ามันจะมีสด43ได้ยังไง อะไรทำนองนี้ก็โอ้โห แต่ละฝ่ายก็ เล่นงานกันไปเล่นงานกันมาทางสื่อเนี่ยนะครับ คุณจิรัฏฐ์ก็ปากกล้าก็ ต่อโต้ตอบอย่างดีจนบัดนี้ก็ยังบอกว่าสด43นั้น เป็นของแท้ แต่ปรากฏว่ากองทัพออกมาบอกว่าสด43อ่ะชื่อของคุณจิรัฏฐ์ หรือชื่อเก่าของเขาอ่ะยังอยู่ใน ครบคือสด43จะมีต้นขั้ว3ใบ ยังอยู่ครบถ้าเกิด คนที่ได้ไป ก็ต้องเอาไปใบหนึ่ง ต้นขั้วก็จะเหลือ2ใบแต่คุณจิรัฏฐ์มี ใบหนึ่งแต่ต้นขั้วมันยังเหลือ3ใบเอาล่ะนี่ก็เป็นปัญหาละก็ไม่รู้ใครถูกใครผิดแต่มันก็อยู่3ใบ แล้วไอ้สด43ที่อยู่ที่คุณจิรัฏฐ์อ้าวคนนี้เป็นของปลอมหรือไม่คุณจิรัฏฐ์บอกไม่ปลอมก็รับมือมาจากมือสัตดีเนี่ยมันจะไปปลอมได้ยังไง ฉีกให้เห็นเห็นเลยเงี้ยอ้าวตกลงมันยังไงวะโอ้งงชิบหายเลยตอนเนี้ย งงแล้วก็ปรากฏว่าทางกองทัพ ทางกรมรักษาดินแดนเนี่ยนะดินแดน ผบ.นะ ก็ส่งนายสถานรัฐธรรมนูญไปแจ้งความจับจิรัฏฐ์แล้วว่า มีใบสด43ปลอม เอานี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยครับพอไปแจ้งความจับเดี๋ยวเรื่องก็ไปอยู่ในกระบวนของศาลคราวนี้เราก็จะรู้ว่าใครถูกใครผิดละ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าใบนั้นเป็นของจริง ทางกองทัพเนี่ยก็จะโดนคุณจิรัฏฐ์แจ้งความจับ หาว่าแจ้งความเท็จ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงคราวนี้ก็ได้เล่นกันในเกี่ยวกับหลักฐานแล้วครับว่ามันเป็นยังไงแต่คุณวิโรจน์นะครับแทนที่จะมาสืบมาเช็คว่าไอ้สด43ของคุณจิรัฏฐ์นี่มันเป็นของจริงไหม ในฐานะเป็นกรรมาธิการทหาร น่าจะเป็นประธานด้วยหรือเปล่าไม่รู้ กลับไม่มาเช็คแต่ก็จะมาประกาศว่าจะเช็คสัสดีทั้งประเทศเลยที่แม่งแบบว่า โกง ที่หาแดกกับใบสด43หาแดกกับการเกณฑ์ทหารเอาเลยตอนนี้ ไอ้พวกสัสดีกูชิบหายแล้วกูของอยู่ก็เกษียณกันไปก็เยอะแยะแล้วแล้วเรื่องเหล่านี้มันมีกันตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ว เราก็รู้กันอยู่ที่วิ่งเต้นไม่อยากให้ลูกเป็นทหารอะไรเงี้ยมันมีจริงไม่จริงก็ไม่รู้ก็ต้องไปถามคนที่จ่ายเงิน อ้าวแล้วมันใครจะบอกอะคนที่จ่ายเงินอ่ะใช่ป่ะ เอาไปยุ่งไปกันใหญ่สัสดีก็ ซวยกันไปใหญ่ นะแล้วปรากฏว่าก็จับไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ไม่มีคนมาร้องเรียนหรอกครับ อย่างผมไปวิ่งเต้นให้เงินสัสดี100,000เพื่อให้ลูกไม่ต้องเป็นทหารเนี่ย ผมจะไปบอกคุณวิโรจน์ ไปบอกผมเป็นพยานเหรอกูก็ติดคุกไปด้วยเลยใครจะบอกไม่มีเขาสมยอมกันและกรณีของสสจิรัฏฐ์ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดมันเป็นใบ ที่ออกมาจากสัสดีสด43เนี่ย ที่มีการรู้เห็นเป็นใจกัน คือสัสดีคงไม่อยู่ก็ทำปลอม ให้คุณจิรัฏฐ์ ทำปลอมให้คนนู้นไม่หรอกครับมันต้องมีการไปติดต่อกัน นะ คือไอ้ใบต้นขั้วอะไรแบบเนี้ยที่ทางกองทัพว่าบางทีมันก็มี ต้นขั้วปลอมต้นอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนกับใบเสร็จเหมือนกับ ใบค่าปรับเหมือนอะไรป่ะบางทีมันก็มีสองอันหรือป่ะใช่ป่ะเหมือนกับเราใบเสร็จรับเงินน่ะ ใช่ สมมติเราเป็นเจ้าของร้านเนี่ยใบเสร็จรับเงินก็ เอาใบเสร็จไอ้ปึ้งหนึ่งที่ไม่เสียภาษีไปให้ อย่างงี้ป่ะ ไอ้ใบเสร็จที่เสียภาษีก็ไม่ได้ให้อะไรกันมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันก็รู้กันอยู่แล้วนะ แล้วถ้ากรณีนี้นะ ถ้าใบสด43นะสสจิรัฏฐ์บอกว่าเอามาจากสัสดีในช่วงปีไหน เขารู้อยู่แล้วจังหวัดไหนสัสดีมันมีคนเดียว เป็นสัสดีจังหวัดอะ แล้วก็มีสัสดีอำเภอมันก็มีไม่กี่คนหรอกมันเช็คชื่อได้ บอกว่าเอ้ยผมเอามาจากไอ้คนนี้ว่ะ เอามาจาก ไอ้นายพันคนนี้ว่ะ เนี่ยผมจำได้ไอ้นายพันคนเนี้ย และนายพันคนนี้ ก็จะแก้ตัวว่ายังไงอ่ะ ถ้าเกิดนายพันโดนด้วยก็แม่มึงอ่ะพ่อมึงอ่ะ มาวิ่งเต้นให้กูทำให้ไง จ่ายกูมา 50,000 ไงให้กูทำให้ อ่ะ ชิบหายเลยคราวนี้วิโรจน์ พ่อแม่ของคุณสสจิรัฎฐ์จะติดคุกติดตารางไปด้วยนะ เอาจริงๆนะ จะติดนะมันไม่มีใครได้มาฟรีๆหรอกสด43ไม่มีสัตดีคนไหนมาให้ฟรีๆหรอกเฮ้ยกูใจดีเว้ยกูเอาสด43ปลอมให้มึงเว้ยกูใจดีมึงเอาไปเอามึงเอาไปกูใจดี มึงเอาไปเขาไม่รู้หรอกมึงก็ไปทำอะไรไปสมัครงานเขาไม่รู้หรอกเขาไม่เช็คหรอก มึงเอาไปอย่างนี้เหรอมีด้วยเหรอวะมีสัตดีที่ใจดีเป็นพ่อพระอย่างนี้เหรอวะ ก็มีแต่วิ่งเต้นรับเงินทั้งนั้นแหละ แล้วสสจิรัฎฐ์จะว่ายังไงว่าไอ้ได้สด43นี้มันมายังไง มันยังไงไปก็มันก็เป็นการขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆแล้วเรื่องนี้มันจบไปแล้วไง นี่แหละครับการที่เป็นนักการเมือง การที่ มั่นใจแล้วก็ปากเก่ง แล้วก็ตอบโต้นู่นนี่นั่นนั่น ไปมาก็ชิบหายอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ต้องพูดส้นตีนส้นมืออะไรเลย ใครจะว่าอะไรก็บอกโอ้ก็มันลืมไปแล้วครับผมลืมไปแล้ว จริงๆผมลืมไปแล้วแต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับมันก็หมดอายุความแล้วเนาะ ผมลืมจริงๆ ผมลืมไปจับใบดำใบแดงหรือเปล่าไปไม่ลืมอ่ะมันแค่ตั้งเด็กๆอ่ะ ผมจะไปจำได้ไงครับจริงๆนะลืมจริงๆขอโทษด้วยก็ไม่ต้องไปตอบโต้แม่งเลยนะ จะดีกว่าเปล่าวะโอ้โหนี่มาโชว์สด43แล้วก็ไปยุ่งกับกองทัพอ่ะแล้วคราวนี้ ทางคุณวิโรจน์จะเป็นล่อกองทัพจะไปเล่นงานสัตดีอ่ะวุ่นวายกันเป็นใหญ่กันใหญ่โตมโหฬารเลย อ่ะ ตอนนี้ก็เก่งกันเหลือเกินอ่ะ ตอนเดี๋ยวพอแม่งทำการรัฐประหารก็หัวหดเข้ารูกันไปหมดละ ไม่เห็นมีใครออกมาซ่าสักตัวเลยตอนพลเอกประยุทธ์ทำรัฐประหารน่ะเห็นเงียบสนิทเลยเงียบบางคนก็ไปสาบานบอกกูจะไม่ยุ่งกับเสื้อแดงกูไม่ยุ่งกับเพื่อไทยแล้วมันอย่างนี้เลยจริงตอนนี้ก็เก่งเพราะว่าทหารนะ แม่งน่ากลัวนะพวกมึงไม่เคยโดนกูโดนแล้วกูโดนจับไปปรับทัศนคติมาแล้ว กูโดนแล้วเอาขึ้นรถไปก็เอาถุงดำคลุมหัวกูแล้วพากูไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็โคตรเง่าสักกลาดกูก็ไม่รู้เลยกูอยู่ที่ไหน แล้ววันดีคืนดีเขาจับขึ้นคอปเตอร์เขาถีบ ลงกลางป่า ใครจะไปหาศพกูเจอมันน่ากลัวนะติดคุกอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าโดนทหารจับมันน่ากลัวกว่าเข้าใจไหมอย่ามาปากเก่งอย่ามากล้าแล้วก็อย่ามาอะไรกับทหารมากมายเลยเชื่อกู เอาจริงๆไม่เท่หรอกเราก็ทำตามกติกามารยาทกันไป นะ จะดีที่สุด นะผมโอเคเอาให้อยู่ให้เป็นแบบคุณสุทินคลังแสงนวล นะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะอยู่ให้เป็นแบบคุณอะไรนั่นน่ะ ที่เป็นโฆษกกลาโหมอ่ะจีรยุทธ์ห่วงทรัพย์นะอยู่ให้เป็นดีกว่าอย่าไป เสียงดังมากโดยเฉพาะคุณวิโรจน์คือพูดโทนธรรมดาก็ไม่ได้ไม่ต้องแบบเสียงสูงมากครับนะ เชื่อผมเหอะมันไม่คุ้มหรอก จริงๆไม่คุ้มหรอกนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะแล้วก็ดูกันไป ก็แต่ละคนก็โหรักชาติรักแผ่นดินรักแม่งกันชิบหายยอมตายเพื่อแผ่นดินโอ้โหพูดเสียงดังต้องอย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นไปเข้าไปในสภาอย่างงู้นอย่างนี้ กูเห็นแล้วขำแม่งคล้ายๆสภาโจ๊กอะชิบหายเดี๋ยวแม่งก็มาแดกกาแฟมาจูบปากกันอ้าวมาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้290 บาทนะอุดหนุนก็หน่อยเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดตอนนี้หมาแม่งหิวมาก หมามันอดอยากมากจริงๆนะถ้าคนไม่พร้อมก็อย่าไปซื้อมาเลี้ยง เพราะ พอมันออกลูกออกหลานแล้วแม่งเอาไปปล่อยวัดไปปล่อยอะไรก็เป็นภาระของเจ้าอาวาสนะก็ดูกันหน่อยก็มาซื้อหนังสือผมหน่อย นะครับผมติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็มาบูชาพระนางพญาสยามครับ รุ่นนี้ปลุกเสก3วาระเลยนะผมสร้างเองนะร่วมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปครับ290 บาทเช่นกัน เข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยก็สั่งซื้อของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็รวบรวมเงินเพื่อสู้อีกคดีหนึ่งของคุณอัจฉริยะ อ่ะก็สู้อีกคดีหนึ่ง ก็สู้กันไปก็ไม่กลัวแม่งหรอกมีอะไรก็มีอะไรจะเกิดก็เกิด ก็ สู้ก็เรากล้าพูด เรากล้าพูดถึงเขา มันก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายครับแต่ถ้าไปขอโทษขอโทษไม่ใช่ ผมแม่งไม่ขอโทษใคร ทั้งสิ้น เสียฟอร์มว่ะ อ่ะ สุดท้ายนะก็อยากจะบอก พวกเราทุกคน แล้วก็บอกไอ้นักการเมืองทุกคนด้วยไอ้พวกสสทั้งหลาย คือ บางครั้งอะนะ นิ่งๆอะดีกว่า ไม่ต้องไปเล่นโซเชียลไม่ต้องไปออกข่าวให้สมโภคสัมภาษณ์อะไรเยอะแยะเลยเพราะ เราไม่ทันนักข่าวหรอก นักข่าวแม่งฉลาดกว่าเรา นักข่าวมันแซะนักข่าว แม่งเขี่ยวบอล แล้วเราก็จะพลาด เรานึกว่าเราแน่ไงในชีวิตกูก็ไม่เคยเป็นใหญ่เป็นโตในชีวิตกูก็ไม่เคยเป็นสส กูก็เป็นคนธรรมดาแม่งหมายังไม่มองเลยพอกูเป็นสสโอ้โหกูรู้สึกดูดีไปไหนก็มีคนทักท่านสสท่านสสกูก็ลืมตัวกูก็พูดแม่งไปเรื่อยเลยปรากฏว่า ขว้างงูไม่พ้นคอนะระวังด้วย นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้มีความสุขนะ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทย ทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้